พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศปัญญาสมวาร 50 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดสระโอภาส วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ วัดสระโอภาส บ้านฟ้าเหลื่อม หมู่ 6 ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศ ปัญญาสมวาร 50 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูสิทธิสารโสภิต เจ้าอาวาสวัดสิทธิการาม เจ้าคณะอำเภอหนองเรือ พระครูปริยัติรัตโนภาส เจ้าอาวาสวัดสะโอภาวาส รองเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ พระครูกิตติพีรานุวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสวรรค์คงคา รองเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ พระสังฆาธิการ พระภิกษุสงฆ์ นายทวิตพิมพะ นายอำเภอหนองเรือ พร้อมภริยา ประธานฝ่ายฆราวาส หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา 14 นาฬิกา นายทวิตพิมพะ นายอำเภอหนองเรือ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูป สวดพระพุทธมนต์ จบแล้ว ประธานทอดผ้าไตรบังสุกุล พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร จากนั้นพระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนา
การที่คนเรานั้น จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น นับได้ว่าเป็นเรื่องยาก พระองค์ตรัสว่าจิตโฉมนุสสปฏิลาโภ แปลว่าการได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยาก จิตฉังมัจจานชีวิตัง การจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย และเกิดในวงตระกูลที่ดีงามนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน ต้องได้มาเพราะบุญกุศลคุณงามความดี ได้มาเพราะบุญญาธิการ ได้มาเพราะ บุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญไว้ ในอดีตชาติที่ผ่านๆไป สมเด็จพระนางเจ้าได้ชื่อว่า เป็นผู้มีบุญญาธิการ มากมาย เหลือขนาดนับ ในโอกาสที่ ท่านได้ทรงสวรคตไป จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ครบ50 วันปัญญาสัมมวาน ซึ่งท่านทั้งหลายได้มาพร้อมจิตพร้อมใจกัน เพื่อบำเพ็ญกุศลณวัดสระโอภาวาสแห่งนี้ นับได้ว่าท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันแสดงออก ซึ่งคุณงามความดี กตัญญูตาจิตต่อบุคคลผู้มีคุณูปการ ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ประธานในพิธีจุดเทียนดูหนังสือเทศน์แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาธรรม เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ และกราบถวายสักการะพระฉายาลักษณ์ และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยฟังธรรม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาธรรม พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ จบแล้วประธานจุดธูปเทียน หน้ากระบะมุก พระสงฆ์สวดธรรมคาถา ประธานในพิธีประเคนเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จตุรวรรคที่สวดคาถาธรรมบรรยาย และทอดผ้าไตร พระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวาร 50 วัน ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง